ตามที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและเป็นกำลังใจให้แก่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งในส่วนของกระทรวงแรงงานนั้นในปีนี้มีของขวัญปีใหม่จำนวน หก ชิ้น ภายใต้แคมเปญให้ฟรีลดแรงงานสุขใจ เพื่อมอบความสุขแก่พี่น้องผู้ใช้แรงงานดังนี้ ชิ้นที่ หนึ่ง ให้สินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนดอกเบี้ยต่ำ ส่งเสริมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ประกันตน เพื่อไถ่ถอนจำนองจากสถาบันการเงินอื่นๆ และลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในบัญชีเงินกู้ที่กู้อยู่กับธนาคารที่เข้าร่วมโครงการ ชิ้นที่ สอง ให้เข้าถึงสิทธิการรักษา ห้า โรคตามที่โรงพยาบาลกำหนดได้แก่ โรคมะเร็งเต้านม ก้อนเนื้อที่มดลูก โรคนิ่วในไตหรือถุงน้ำดี โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจและหลอดเลือด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดย เอ็ม โอ ยู ระหว่างสำนักงานประกันสังคม และสถานพยาบาลเฉพาะทางที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ชิ้นที่ สาม ให้งานทำ ต้องการทำงาน ต้องได้ทำงาน ประชาชนที่ต้องการมีงานทำ ได้มีโอกาสเลือกสมัครงานที่ตรงกับความรู้ความสามารถและความถนัดของตนเองได้มีงานทำ ผู้สนใจติดต่อสมัครงานผ่านระบบ e-service ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม ชิ้นที่ สี่ ฟรี ค้นหาความเสี่ยงโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจในสถานประกอบการใน เจ็ด จังหวัดนำร่องได้แก่ สมุทรปราการ ชลบุรี นนทบุรี ปทุมธานี ระยอง พระนครศรีอยุธยา และสมุทรสาคร ซึ่งโครงการนี้เริ่มตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ชิ้นที่ ห้า ฟรี อบรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับเทคนิคขั้นสูง และระดับวิชาชีพจำนวน หนึ่งหมื่น คน โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิ้นที่ หก ลดอัตราค่าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเป้าหมาย ห้าพัน คนทั่วประเทศ คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทนาน สาม เดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ได้เข้าถึงบริการจากรัฐ สร้างความเท่าเทียม และลดความเหลื่อมล้ำในสังคม